สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีสรุปรายการรถที่ขายไปแล้วของเต้นป๋าสอรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องครับรถที่นำมาเสนอพี่น้องในคลิปก่อนๆหน้านั้น3คลิปนะครับขายเบิดแล้วครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีสิเปิดเพื่อให้เป็นแนวทางถ้ารถคันนี้พี่น้องไปเห็นอยู่แสดงว่าป๋าสอขายไปแล้วเด้อส่วนเดือนหน้าหลังวันที่10นะครับบ่าวศักดิ์ศรีอัปเดตให้พี่น้องชมอีกเทื่อหนึงรอบนี้เกลี้ยงเต้นเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้5 พย68
สวัสดีครับ ร้านเต้นรถป๋าสออุบล หรือว่าอะไรนะป๋าสอนาเยีย
ครับผม
นาเยียพิบูลมังสาหารครับผมอยู่ใกล้ๆทั้งสองอำเภอนิสสันนาวาร่าปี 09
โอ้
คันแรกนิสสันนาวาร่าปี 09 คันนี้เป็น
ครับ
กระจกไฟฟ้านาวาร่าปี 09 รถกับท่านได้เก็บงานดอกกับมีจังสีแน่ตำนี้
ครับผม
แต่ว่าก็ล้นเพิ่งมากขายตามสภาพเบิ่งก่อนถ้าสภาพนี้ออกบ่ได้ก็จังเก็บงาน
ครับ
ขายใหม่อีกราคาหนึ่ง
ตัวนี้เฮาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ป๋าเปิดไว้ 75,000 บาท
75,000
แล้วมันนี่ส่วนมากจะเป็นราคาหลักหมื่นเนอะ
แม่นบ่มารอบนี้
หลักหมื่นหลักหมื่นหลายขายไปขายขี่กระตึกแปลงไม่เศร้าเนี่ยก็70,000 กว่าบาทนี่โก้ไปแล้วอันนี้จะเป็นคอมมานเร็วตัวแรกของดีแม็กปีประมาณ05 06
ครับผม
จะเป็นดีแม็กตัวนี้เป็นแคปเด้อเป็นกระจกมือหมุน
ได้ครับ กระจกมือหมุน
กระจกมือหมุนตัวนี้เป็นรถราคาประหยัดรถต้นทุนบ่สูง
หลายบันไดป๋า
ป๋าเปิดราคาไป 75,000 บาท
ป๋าคือคุ้มค่าแต่ว่าคันนี้
นาวาร่าก็75,000แต่ว่านาวาร่าได้09
ครับ
แต่ว่าดีแม็กเขาจะได้05เนื้อตัวก็ตามสภาพ
ขอเบิ่งนวดโตนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกหมุนมือเนาะครับป๋าเนาะ
ครับใช้มือหมุนแต่ภายในยังก็ยังดูดีอยู่
โอ้ดูดีครับคอนโซลยังไข่อยู่นะครับ
ครับเอาไปเก็บ เอาไปเก็บงานนะจังน้อยเบื้องต้นก็
แม็กหลังให้อย่างดี
แม็กมันมี3ล้อขั้นไหนล้อหนึ่งเพิ่นใส่ล้ออะไรมา
โอ้
ครับอาจจะยางแตกยางเอียงนะแต่ว่าหันเอายางอะไรใส่มาให้ครับมีตัวนี้พังคือขายตามสภาพเบื้องก่อน
ครับ
เพื่อให้เอาไปเก็บงานแล้วก็ไปสั่งทำกำไรต่อ
โอ้
75,000 บาทดีแม็กเด้
75,000 บาทอู้พอใส่ครับดีแม็กรุ่นนี้เข้ามาเร็วแล้วเนาะ
พอมาเร็วแล้ว
พอใส่อยู่ครับพอใส่อยู่ไปเก็บงานเพิ่ม
อีซูซูกับลูลูอยู่อีซูซูโตโยต้านี่มันจะราคามันจะแข็งเนี่ย
ครับผม
อุ้ยรถใหม่นี่
รถใหม่แห้งปีใดนี่ป๋าคันนี่
ในเหลี่ยมลงปี19
อู้ยยังใหม่ๆอยู่
รถปี62ปีนี้ปี68รถเพิ่ง6ปี6ปี7ปี
โอ้โห
รถยังใหม่อยู่
พาชมครับ
คันนี้พระเอกแล้วมีแต่คนถามหา
เมียนเมียนเมียนมีกล้องหลังพร้อมตัวนี่
ไอ้กล้องนี่ลูกค้าใส่ติดมาดอกยางเต็มยางยัง
โอ้โหนี่เห็นชัดเลยครับ
แต่เดี๋ยวเอาเบิ่งรถก่อนเบิ่งรถก่อนเดี๋ยวป้าจะว่าจำนี้ให้ฟังที่หลังเอ้าล็อกนี่ว่ะ
ล็อก
ตายแล้ว มันล็อกเองบ่พี่น้อง คันนี้ได้ภาษี
ปีใดครับอันนี้
กันยา 68
โอ้
เพิ่งขาดเดือนที่แล้ว
ต่อสบายเลย
เอาไปต่อเลยกะโอนเปลี่ยนชื่อ
รีโว
รีโว รีโวเครื่อง 2004
2004 โอ้ย เปิดได้อยู่ตัวครับป๋า
เปิดได้ มาเบิ่งเรือนไมล์อ้าย ไมล์หน่อยแฮง รถแทบจะบ่ได้ใช้งานเลย
ขออนุญาตด้วยครับผม ขออนุญาตครับ
อันนี้เป็นสมาร์ทแคปพร้อม
98446 ว้าย บ่พอแสนตัวนี้ มีจอมีเจอให้อย่างเดียว โอ้โห เบาะป๋า
รถรีโวเนาะ มันก็ใหม่ๆ เลยเว้ย
ไม่ ผมเบิ่งเรือนไมล์ แต่ว่าพอมาเบิ่งภายใน เบิ่งเบาะแล้ว โอ้โห เบาะรุ่นนี้โคตรขึ้นเรือแท้
เปิดแคปก็ได้
เปิดแคปก็ได้
รถเดิมดีขนาด แต่ว่ารถคันนี้มีตำหนิอยู่
ครับ
หม่องเลขคัสซี สนใจก็ค่อยทักมาสอบถามรายละเอียด ที่ว่ามันนอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอก
ครับผม
โทรมาถาม
รูปลักษณ์ภายนอกนี่งามคักกะละ
รถจบแล้วแหละ รถน่ะ รถจบน่ะ เดี๋ยวราคามันเร้าใจพร้อม
เป็นยังไงครับราคา
ป๋าเปิดขายอยู่ละ 150,000 บาท
คันนี้นะ
150,000 ในรีโวกระจกไฟฟ้า อ่ะ
รีโวรุ่นใหม่พร้อมได้ดิ
หกเกียร์
หกเกียร์ครับพี่น้องครับ นี่
มีเหตุการณ์บ่คาดฝันอย่างหนึ่ง
ครับผม
มะพร้าวหล่นใส่
โอ้ย ไปจอด
ไปจอดใต้ต้นมะพร้าว มะพร้าวหล่นใส่
โอ้ นี่หลุบเฉพาะว่างนี่
เออ เดี๋ยวป๋าแก้ไขให้ตัวนี้บ่มีปัญหาเพราะว่ามื้อนี้เอาวันที่
ครับผม
25 นี่มันตรงกับวันอาทิตย์
ครับ
รถมามื้อเช้าหลายคันวุ่นวายแน่ก็เลย มื้ออื่นเดี๋ยวป๋าขับเข้าเปลี่ยนกระจกให้
ครับผม โอ้
คันนี้ออลนิวปี 2014 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
โอ้โห
รถจัดทรงมาแล้วเป็นสเปคแคป
ครับผม
พ่อน้องออลนิว เครื่อง 2.5
โอ้โห สายนี่ต้องให้แม็กใหญ่อาดลาด
ตัวนิยมเลย ตัวนิยมเลย ทรงวัยรุ่นเลย
ครับ
ภายในสะอาดดูดี
ภายใน โอ้โห ของแท้ดีเนาะครับคุณนะ
วัยรุ่นน่ะ โอ้ย เขาจะซื้อรถมาแล้วก็มันจะมาเฮ็ดจังซี่ ป๋ากะได้วัยรุ่นเขาเอาไปนำวัยรุ่นคือกัน ครับผม ขาดเหลือแต่กับแม็กไลเนอร์
ครับผม
เจ้าของเก่าเขาถอดออก
ครับ
เขาวัยรุ่นเขาเฮ็ดจังซี่ เขาฮิต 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 <laughs> นี่คือ
ครับ
กระแสมันฮิต อาจจะโหลดต่ำๆ แน่
ครับ
แต่ว่าเรื่องโอนบ่มีปัญหาเด้อ ตรวจขนส่งผ่าน ตรวจบ่ผ่านโอนบ่ได้ บ่ต้องจ่ายเงิน ป๋าคืนเงินให้ แต่ถ้าให้ป๋าโอนให้ ตรวจให้ มีบริการ
มีบริการ
ไป
หลายปานใด นำกันเลย คันนี้เขาบอกราคาหรือบ่คันนี้
ยัง คันนี้ป๋าเปิดไว้ 199
โอ้โห บ่ถึงสองอีกใต้สองครับพี่น้อง
บ่ถึงสอง ใต้สองแล้ว
ใต้สอง
199 เนี่ยได้ขับออลนิวปี 14 เด้
โอ้โห
ตัวไอ้ใกล้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ก่อนจะเป็น 1.9 อะ
ครับ
2005 ก็จะเล่นตัวนี้กัน
BT 50
มาสด้า BT 50 คันนี้ปี
ปีใดครับป๋า
ปี 51 ค.ศ. ก็คือปี 08
ครับผม
ปี 08
รถปี 08
ตัวนี้เป็นเครื่องคอมมอนเรลแล้ว
โอ้
เครื่องคอมมอนเรลปี
ครับ
08 เป็นมาสด้าเขาเรียกอะไรนะ ฟรีสไตล์แคป
ฟรีสไตล์แคป สามารถเปิดแคปได้
แม่น รถก็จะยังบ่ทันได้ล้างความสะอาดครับ เพิ่งลงเทรลเลอร์ครับ
โอ้ แต่ว่าเนื้อตัวก็บ่ธรรมดาเด้
ครับ
รถ
ยังพอดูได้อยู่
ปี 08 หน้าตาใช้ได้เลยนะครับ นี่
เปิดแคปได้ กระจกไฟฟ้า
ครับ เอกสารเขาก็บ่ได้เก็บนะครับ ตอนนี้
เป็นเครื่องคอมมอนเรลนำ
ครับ
โอ้ มีคู่มือรถตัวนี้มันทันได้เบิ่งอยู่ <laughs> ไปกัน
โอ้ คู่มือรถยังเหลืออยู่ โอ้
แสดงว่ารถนี่ใส่มือเดียวนึงมั้งนี่
ใส่มือเดียวแล้วครับ จังสามารถเหลือคู่มือได้ รถปี 08 แต่ว่าเหลือคู่มือ
เนื้อตัวก็จะประมาณ ตีไปสักสีสันนะ สีสัน 60 เปอร์เซ็นต์
ครับผม
เอาพอขี่ไปไฮ่ไปนา บ่ถึงกับใหม่ แล้วก็บ่ถึงกับเก่าแบบเบิ่งบ่ได้
ครับ
เออ ไอ้เก่าๆเบิ่งบ่ได้ก็จะมีอยู่คันหนึ่ง แต่ว่าเอาคันนี้ก่อน
เปิดเท่าไหร่อ่ะป๋าคันนี้
คันนี้ป๋าเปิดราคาอยู่ที่ 55,000 บาท
โอ้
55,000 ได้ขี่คอมมอนเรล
หาไสได้
ได้เปิดแคปพร้อม
ครับผม
กระจกไฟฟ้า ภาษีบ่ขาด
โอ้โห ที่สำคัญภาษีบ่ขาด ถืออยู่นำป๋าถือนั่นคือคู่มือได้ครับ
เออ คู่มือรถนี่
โอ้
ผู้อ้ายนี่เป็นปี
ตัวนี้เป็นฟรีสไตล์แคปครับ
เปิดแคปคือได้คือกัน เปิดแคปคือกัน
รุ่นนี้ผมใส่อยู่
ที่เกิดก่อนตัวนั้นแน่จัก 2 ปี
ครับ ประหยัดน้ำมันแฮงได้รุ่นนี้ครับ
ตัวนี้ปี 48 ถ้าเป็น ค.ศ. ก็ 05
05 ครับ
05 นี่ก็ อันนี้เป็นเครื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้โห ไฟตายังเนียบอยู่
เครื่องเทอร์โบ
ครับผม โอ้โห
พวงมาลัยพาวเวอร์
ครับ
กระจกไฟฟ้า
ครับ
นั่นดิ เทอร์โบ
ตัวนี้เครื่องแบบประหยัดน้ำมันเด้
เครื่องเดิมหน้าตาดี
ผมใส่
หน้าตาเดิม
เดิมๆเลยครับตัวเนี้ย
เขียนว่าเทอร์โบ
โอ้ นั่นยังเทอร์โบยังอยู่อยู่
เออ นี่รถมีเทอร์โบได้รุ่นนี่ รุ่นก่อนๆหน้านี่มันจะบ่มีเทอร์โบ
ครับผม
เออ
นี่ครับเทอร์โบครับ
ครับ เอาไปล้างทำความสะอาดเอา เพราะว่าราคามันนี่เร้าใจมากเลยนี่
จังใดป๋าราคา
บ่ได้มารีวิวโดน สีสันก็ตามสภาพ
ครับ
คันนี้ป๋าขาย 35,000 บาท
โอ้ย หลักหมื่นอีกแล้ว
35,000 35,000 ได้ขับรถยนต์ ฝนตกก็บ่เปียกแดดก็บ่ได้ตาก
โอ้ ครับผม
มีแอร์พร้อมนี่ มีแอร์
แอร์เย็นพร้อมคันนี้
กระจกไฟฟ้า
ครับ
เปิดแคปได้ 35,000 ได้พวงมาลัยพาวเวอร์พร้อม
ครับ
ขนาดไมตี้ออกไมตี้เอ็กซ์ TFR ที่ว่าพวงมาลัยชักกะเย่อเขาก็ขายกัน 5-6 หมื่น แต่ว่าสีสันเพิ่นอาจจะบ่ปานใดแต่ส่วนมากจะเป็นฝากระโปรงเด้อ
ครับผม
เพราะว่ามันตากแดด
โอ้ นี่ ข้างหลังนี่ ข้างข้างนี่ถ้าไปล้างก็ เอ้า ข้างหลังบ่มีปัญหาตัวนี้ แค่มันมีฝุ่นจับซื่อ แล้วก็มีหม่องหันบ่นะครับ
35,000 อ้าย
35,000
อย่าไปคิดหลาย แต่ว่าถ้าอาบน้ำเบิดคันนี่ ขายเป็น 50,000 พุ้นได้บาทนี่ ซื้อรถเวฟคันหนึ่ง 15,000
ครับ
เอาไปต่อซาเล้งอีกตก 20,000 35,000 โอ้ย มันคนละอย่างกับเวฟนี่
<laughs>
มาเบิ่งตอนเดียวบาดนี้รถทำกินอีกคันหนึ่ง
ครับผม
คันนี้เป็น D-Max All New
ครับป๋า
คันนี้ปี 2013 เด้อปี 2013 ตอนเดียว
ครับ
คันนี้ภาษี 68 เหมือนกัน ภาษียังไม่ขาด ภาษีขาดพฤศจิกา
โอ้
D-Max All New ตอนเดียว
ครับผม
อันนี้ก็รถทำกินเหมือนกันสำหรับจะไปใส่คอกใส่ตู้ทึบใส่หยังก็ว่ากันไป
ครับ
ป๋าขายอยู่ราคา 110,000 บาท
โอ้คันนี้ก็บ่แพง 110,000
เก็บสภาพเก็บงานแหละเขาขายกัน140,000 150,000เด้ All New ป๋าขาย101,000นี่
ครับ
ตำหนิมีอยู่หม่องเดียว
เอาไปใส่งานได้เลยครับสำหรับคันนี้
ตำหนิคือ ไม่มีฝาท้าย
โอ้
เนื่องจากเจ้าของเก่าเขาอาจจะเฮ็ดเป็นตู้รถตู้แบบคล้ายๆรถน้ำแข็งรถอีหยังจักอย่างอะนะครับ ที่ว่ามันบ่ต้องใส่ฝาท้ายนะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อมาใส่ให้ขายตามสภาพเบิ่งก่อน 110,000 บาท
110,000 บาท
อ้าวต่อมา
ยอดนิยม
นิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์ ยกสูง
มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเหลือนิสสันเหลือคันเดียวนี่บ่ป้ามื้อนี้
เหลือคันเดียวมามื้อเช้าว่านนี่ก็ไปอีกล่ะ
ไปอีกล่ะ
ญาติกันราคา
บ้านเฮามักใส่เนาะครับเนาะ
70,000 กว่าบาท
นิสสันนี่มักใส่ดีคันนี้คาลิเบอร์
นาวาร่าคาลิเบอร์
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวสูงนะตัวยกสูง
โอ้
ยกสูงมีกระไดคาง มีโปงล้อ
ครับผมยกสูงสังเกตตั้งไหนไอ้นิสสันนี่ครับ
บันไดข้าง
บันไดข้าง
ซุ้มล้อ
ซุ้มล้อ
แล้วก็สติกเกอร์บางคันเขาทำสีมาแล้วมันก็ไม่มี แต่ถ้าอยู่กับรถจะเขียนว่าคาลิเบอร์
ตัวนี้ยังเดิมๆอยู่เนาะคาลิเบอร์ยังอยู่เนาะครับ
ตัวเดิมตัวเดิมสีเดิมบาง
สีเดิมบาง
สีเดิมบาง ภายในก็จะประมาณนี้
โอ้โหโอ้โหดังติ๊ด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 เลยเนาะครับเนาะถ้าคาลิเบอร์นี่เขาเฮ็ดเป็นแบบกระจกไฟฟ้าเบิดต้นนี่ครับป๋าแม่นบ่
กระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ปรับขึ้นลงไฟฟ้ากับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าครับผม
หกเกียร์
หกเกียร์เปิดแคปได้
เปิดแคปได้ยกสูง
เครื่อง 2.5
ปีใดครับป๋าคันนี้
ตัวนี้ป๋าจำปีบ่ได้ปะ
ครับ
ปี 2010 มั้งตัวนี้
2010 ตัวนี้เขาบอกราคาหรอบ่ป๋า
ยังครับ ตัวนี้ 2010 เนี่ยป๋าขายอยู่ 99,000 บาท
ยกสูงขายแค่90,000บ่ครับ
บ่ฮอดแสนบ่ฮอดแสนบ่ฮอดแสน
โอ้ย
99,000เด้อ 99,000โตโยต้า
ครับ
วีโก้สมาร์ทแคป
ครับผม
เครื่อง 2,500 ซีซี D4D สมาร์ทแคป
มีหูดังป๋าว่า
มีหูดังมีหูดัง
มีหูดังนี่ก็สมาร์ทแคปนี่สติกเกอร์ยังอยู่ชัดเจน
เดี๋ยวยางเดี๋ยวหาเปลี่ยนให้ยางแตกมือมาก
เป็นยางอะไรวะครับตัวนี้
ไอ้ยางอะไรเอาใส่ล้อใส่ซูมือนี่อยู่
อ๋อ
ที่นี่เป็นล้อที่มากับรถนะแต่ว่ายางมันแตกก่อน
ครับ
เดี๋ยวป๋าหาเปลี่ยนให้
ครับ
มันต้องแบบนี้สี่ล้อเลย
อ๋อแม็กกับแม็กแท้ของเพิ่นของโตโยต้าเลยแม็กโรงงาน
แม็กเดิมโรงงาน
ครับผม
สมาร์ทแคปเด้อหน้าตาเดิมเด้อคันนี้เด้อ
สมาร์ทแคปหน้าตาเดิม
เออ หน้าตาเดิม
เปิดเครื่องให้เบิ่งครับ D4D เนาะรุ่นนี้เนาะ
D4D
โอ้
หน้าตาเดิม
โอ้โห แน่นอน
เครื่องดีแอร์เย็น
ครับผม
ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับ
โอ้โห นี่ยังเหลืออยู่ครับนี่เนาะ
แม่น สติกเกอร์เก่า
สติกเกอร์เก่ายังเหลืออยู่
ดูดีอยู่
ดูดี ดูดีครับคันนี้
เต็นท์อื่นเขาก็ขาย 14 15 16 แล้วแต่ แล้วแต่หม่อง แล้วแต่พื้นที่ ของป๋าขายอยู่ 139,000 บาท 13 9
13 9 สภาพโกโก้งามๆ
ได้เปิดแคปเลย ได้วีโก้เปิดแคปด้วยครับ
ครับ ได้วีโก้
ได้วีโก้เปิดแคป 13 9 นี่ ใส่ยางอะไหล่ไว้อยู่
โอ้ นี่ เดี๋ยวป๋าสิเปลี่ยนให้ตรงนี้
เออ เดี๋ยวเอาใส่แม็กเดิมของเก่านั่นแหละ รถเป็นกระจกไฟฟ้า รถเปิดแคปได้ เบาะภายในดูดี
ครับผม
เออ นั่นแหละ เม็ดโอเม็ดอาร์คอะไรก็อยู่ครบนะครับ
ได้ครับ
รถบ่ชนหนักบ่พลิกคว่ำครับผม
โอ้ นี่เปิดให้เบิ่งแนวนี้เลยบ่ป๋า
ไม่ อันนี้คือ บางคนก็
โอ้
บ่ค่อยเปิดหรอก
ครับ
แต่ว่าหันเป็นวิทยาทานเบิ่งนำกันว่า รถบ่พลิกคว่ำบ่ตะแคงเนี่ย เขาก็จะเบิ่งหม่องนี้
โอ้ เปิดดึงออกมา สุบใส่คือเก่าก็ได้
ถูก
โอ้
มันเป็นยางกันกระแทกประตู กันลมกันน้ำกันหยังเลย
ถ้าเกิดมันมีการส้นมันจะเป็นจังไดป๋า
ถ้าเขาโป้สีมา
ครับ
เขาก็จะเบิ่งออก มันก็มีสีโป้มีหยังซี้นะ ก็จะสันนิษฐานได้ว่า รถอาจจะตะแคงข้าง อาจจะมีการพลิกคว่ำ
ครับผม
เขาก็เลยซ่อมจังซี้นะ แต่ว่าถ้าเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้
ครับ
เขาเรียกเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์ค
นี่ อันไหนเพิ่นเอิ้นเม็ดอาร์ค มันคือตรงไหนครับ
เม็ดที่เขาอาร์ค
โอ้ เป็นเม็ด
จึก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  เวลาเขาอาร์คเครื่องยิงอาร์คนะ
โอ้
เครื่องเชื่อมเขานะ เรียกเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน
ครับผม
ถ้าโป้สีหนาๆน่ะก็คือรถซ่อมสีมา รถตะแคงข้างมา
โอ้ เป็นวิทยาทานให้พี่น้องผู้ที่
เป็นความรู้
เบิ่งรถ เป็นความรู้ให้
บ่แม่นว่า
ครับ
เว้าสู่ฟังแล้ว ไปเลือกรถผู้อื่น ไปตีรถผู้อื่น ว่าป๋าสอบอกมา บ่เอา อันนั้น
ยากอีกเด้อเนาะ
ฮู้ไว้ในใจกันเลยครับพ่อ แต่รถคันไหนเดิมป๋าก็จะบอกเดิม
ครับผม
รถคันไหนเก็บงานมา รถคันไหนบ่ดีก็ขายตามสภาพไป ก็จะเว้าสู่กันฟัง
ครับผม
คันนี้ 139,000 บาท วีโก้สมาร์ทแคป
ครับ
สามคันนี่แหละ ตอนนี้เหลือสามคัน สีเก็บให้แล้ว สีน่ะ 100 เปอร์เซ็นต์เลย ป๋าอาบน้ำให้แล้ว ดูดี
อาบน้ำให้เรียบร้อย
มีเสน่ห์ รถได้เดิมนี่
บ่ต้องไปเฮ็ดเพิ่ม
เติมน้ำมันขี่อย่างเดียว เครื่องดี แอร์เย็น
จัดไปเลยนะครับ เอา
คลิปนี้ได้สามคันนี้
ครับป๋า
เดี๋ยวจะมีรถมาใหม่อีกอยู่ประมาณต้นเดือนหน้า
ครับ
ต้นเดือนหน้าเอามารีวิวกันใหม่
พฤศจิกายน ได้พ้อกันแน่นอน
ครับ ครับ ได้รถมาใหม่
ครับ
ต้นเดือน เดี๋ยวก็มารีวิวมาอัปเดตอีกว่า เหลือคันใดยังคันใดจังซี้ เดี๋ยวให้ศักดิ์ศรีเพิ่นตัดต่อจักสองสามคลิปให้
ครับผม
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับ
ครับผม
ขอบคุณป๋าหลายๆ สวัสดีครับ